ว้าว ท่านผู้ชมครับ ขนมเปี๊ยะนะครับนำโชคสูตรนมสดนะครับ รุ่นเพิ่มไข่เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักนะฮะ นี่อร่อยซอยแปดนะครับ มาดูกันครับ ว้าว โอ้ รุ่นเพิ่มไข่นะฮะเปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักนะฮะ
อืม
ครับใช้กรรไกรตัดครับ นี่ครับ เงียบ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  โอเค โอ้ว้าว โอ้ น่ากินเลยนะฮะ ครับ มาครับปราดนะฮะ ไข่ทะลักจริงหรือเปล่า ครับ โอ้ ว้าวนะฮะน่าอร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมครับ มาลองชิมกันเลย
อืมอร่อย
เป็นไงฮะอร่อยไหมครับ อร่อยนะครับเนาะ
อร่อย
แจ๋วแจ๋ว นะฮะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ